สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม แจ๊คบ้านไร่ไชยคําทุกๆท่านนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น แพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่สวนบ้านไร่ไชยคํานะครับ วันนี้เราอยู่ในสวนของ ในสวนของฝรั่งกิมจูนะครับ วันนี้ อากาศดีมากเลยอากาศคือไม่แดดไม่ร้อนจัดนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูช่วงฤดูฝน หมดไปแล้วก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นช่วง ช่วงกลางๆเดือนของพฤศจิกายนนะครับเราก็เลย มีโอกาสได้ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ คราวนี้ก็มาถึงคิวจะต้องห่อผลฝรั่งแล้วนะครับ ในช่วงที่เราก่อนที่เราจะตัดหญ้าไปก็คือเราเก็บผลผลิตของเราไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือผลผลิตที่ ที่ได้ก็คือค่อนข้างที่น่าพอใจเนาะ เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งเนื่องจากว่าได้ปริมาณที่เยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปติดตาม ชมในเรื่องของการ ก่อนที่จะห่อผลนะครับ ก่อนที่จะห่อผลของฝรั่งนะครับวันนี้เป็นการห่อผลนะเพราะว่าแดดไม่ค่อยท่านผู้ชมเห็นเงาเงาไหมครับก็วันนี้แดดไม่ร้อนจัดเนาะ ก็พอเหมาะที่จะสลับยืน อยู่ที่กลางแจ้งแล้วก็อยู่กลางสวนเพื่อที่จะห่อผลฝรั่งนะครับ เอ่อนี่ก็คือบางลูกก็เกินที่จะห่อแล้วนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับเอ่อที่เราแต่งกิ่งไว้นะครับ เอ่อที่เราที่เราดูแลดูแลต้นดูแลผลผลิตของเราก็คือ ดูแลแล้วก็แต่งกิ่งไปด้วยเอ่อลูกที่เราเห็นก็คือตรงนี้ก็เขาจะคัดออกเพื่อที่จะห่อนะฮะเลือกเลือกที่จะห่อลูกลูกที่โตที่สุดนะครับ เอ่อสังเกตว่ากิ่งที่ เอ่อตรงปลายกิ่งตรงนี้ตรงปลายกิ่งตรงนี้เขาเราจะทดกิ่งไว้นะฮะพอทดกิ่งไว้คืออาหารก็จะไม่ไม่เอาไปเลี้ยงใบนะฮะ ไม่เอาไปเลี้ยงใบเสร็จแล้วก็จะมามาอาหารก็จะวิ่งมาถึงที่นี่ก่อนนะครับมาถึงลูกของผลฝรั่งก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปไปสร้างใบนะฮะสร้างใบสร้างยอด ลักษณะแบบนี้นะครับฝรั่งก็คือเราต้องการที่จะให้ออกผลผลิตตรงไหน เราสามารถที่จะตัดแต่งกิ่งแล้วก็เขาสามารถที่จะออกออกดอกได้ทันทีนะฮะ ออกดอกแล้วก็พร้อมรอรอที่จะห่อได้เลยนะครับ เอ่อต้นนี้ก็ เอ่อเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มห่อใหม่แล้วนะครับก็ในช่วงหน้าฝนเราก็จะห่อใช้ถุงเอ่อใช้กระดาษนะฮะใช้กระดาษป้องกันแสง ยู วี ใช้กระดาษอยู่ด้านในแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงถ้าเป็นช่วงหน้า ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหมายถึงว่าไม่มีฝนแล้วเราก็จะ เราก็จะห่ออีกลักษณะหนึ่งก็คือ ห่อลักษณะแบบนี้นะครับก็คือใช้กระดาษ ป้องกันแสง ยู วี ป้องกันแสงแดด อยู่ด้านนอกนะครับ เอ่อถุงที่เราใช้ก็คือถุงรีไซเคิลจากชุดที่แล้วนะครับ สามารถที่จะนำมารีไซเคิลคือกลับมากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ทำเป็นเอ่อทำเป็นรูปกลวยนะครับทำเป็นรูปกลวยใช้กระดาษแม็กนะฮะ เนี่ยครับ กระดาษสีอะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้สีขาวก็ได้สีเอ่อออกแดงๆหน่อยก็ได้นะครับออกน้ำตาลหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้คือ ตอนนี้ก็ลูกเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าหลังจากที่ เอ่อลูกก็คือ เราเก็บไปหมดแล้วอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นต่อไปก็คือรุ่นที่อยู่ในถุงนี้นะครับรุ่นที่อยู่ในถุงที่เราห่อแล้วเนี่ยนะครับก็คือรุ่นนี้เสร็จเอ่อพอรุ่นนี้เราเก็บผลผลิตรุ่นนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เราจะห่อในวันนี้นะครับก็ไล่ไปเลยเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราอยากให้ ฝรั่งกิมจูของเราก็คือ ออกลูกแล้วก็ออกลูกทั้งปีแล้วก็มีรายได้แล้วก็ขยันตัดแต่งกิ่งนะครับ เอ่ออย่างเช่นกิ่งนี้เหมือนกันครับก็กิ่งนี้เป็นกิ่ง กิ่งก้างปลาขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็คือเอ่อทดกิ่งปุ๊บเขาก็จะแตกยอดมาพอแตกยอดมาเขาก็จะมีดอกออกมาด้วยนะครับ ตามมาด้วยเลยนะฮะเนี่ยลักษณะเช่นนี้นะครับ เห็นไหมครับเอ่อพอเราห่อลูกนี้ใช่ไหมครับพอเราห่อลูกนี้เสร็จเอ่อลองไล่ขึ้นไป เอ่อ เอ่อนับนับนับใบนับคู่ใบนะครับหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมเห็นไหมครับ เอ่อนับจากลูกที่นับจากนับจากลูกฝรั่งลูกสุดท้ายตรงนี้นะครับ ขึ้นไปอีกสามถึงสี่คู่ใบแล้วก็คือจะทดทดกิ่งนะฮะทดกิ่งเสร็จแล้วก็จะมี เอ่อก็จะก็จะมียอดแทงมานะครับยอดแทงมาก็พอออกยอดมาปุ๊บเขาก็จะมีดอกมาตามมาด้วยนะครับ เอ่อลักษณะเช่นกับเช่นเดียวกับเอ่อที่เราที่เราทดกิ่งไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่เราทดกิ่งแล้วให้เห็นเห็นเลยก็คือเอ่อ เหล่านี้เหล่านี้ก็คือเหล่านี้หมายถึงหมายถึงว่า เอ่อกิ่งเหล่านี้ที่ติดลูกเนี่ยก็คือได้ได้มาจากการทดกิ่งทั้งนั้นเลยนะครับก็เราเราทดกิ่งตรงปลายตรงนี้ เอ่อเขาก็จะมี เขาก็จะเอ่อออกยอดมาใหม่เสร็จแล้วก็ คู่ใบที่สามเขาก็จะออกลูกมาลักษณะเช่นนี้นะครับก็ก็จะโตนะฮะเสร็จแล้วเราก็คือเอ่อเด็ดยอดของเขาด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เขาเอาอาหารไปเลี้ยงคือไม่ให้ไม่ให้กิ่งยาวนะครับ ไม่ให้กิ่งยาวนะครับก็ เอ่อให้ให้ลูกเขาโตขึ้นนะฮะเราก็จะได้ห่อไวๆนะฮะ เอ่อลักษณะเช่นเดียวกับตรงนี้เนาะลักษณะเช่นเดียวกับตรงนี้ครับ เอ่อกิ่งนี้ก็คือ กิ่งนี้ก็ยาวมาแต่ไม่ไม่มีดอกนะครับไม่มีดอก กิ่งนี้ยาวมาไม่มีดอกเลยนะฮะ ยาวมาเป๊ะไม่มีดอกเลยแล้วก็เราเราก็จะไม่เก็บไว้เนาะเพราะว่าเราก็จะไม่ปล่อยให้เขายาวไป ยาวไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะเอาอาหาร จากลำต้นไปเลี้ยงใบเสียเปล่านะฮะเราไม่ต้องการกิ่งให้ยาวนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะจะทดทดกิ่งก็คือเบรกกิ่งเขานะครับ เอ่อเราเรานับจากใบที่เอ่อใบที่หนึ่งสองสาม เอ่อเราตัดทิ้งไปสามคู่ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะตัดทิ้งไปสามคู่ใบลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรเข้าไปนะครับ ตัดทิ้งไปสามคู่ใบตัดชิดตรงนี้เลยนะครับตัดชิดตรงนี้เลย นะฮะอ่าหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับตัดแล้วนะครับก็คือเหลือแค่สามคู่ใบเสร็จแล้วเขาก็จะแตกตาใหม่ เขาจะแตกตาใหม่ตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยแตกตาใหม่ตรงตรงปลายตรงปลายกรรไกรตรงนี้นะครับ นะครับ แตกตรงนี้เลยแล้วก็แตก เอ่อแตกคู่นี้แตกคู่นี้แตกคู่นี้นะฮะสาม เอ่อสามคู่ใบนะครับเอาแตกตาใหม่ยังไงก็เราก็คือจะได้ เอ่อจะได้กิ่งใหม่มานะฮะก็กิ่งที่เราตัดไปเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ จะเห็นได้ว่าตรงตรงที่เราทดกิ่งตรงที่เราทดเสร็จแล้วก็คือเขาจะมีลูก ลูกติดไปหมดเลยนะฮะตรงปลายตรงปลายกิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เช่นกันนะฮะ เนี่ยครับลูกนี้ แล้วก็ลูกถัดไป เสร็จแล้วตรงปลายกิ่งทั้งนั้นเลยนะครับปลายกิ่งทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะ เห็นไหมครับตรงปลายกิ่งทั้งนั้นเลยเราตัดแต่งไว้ใช่ไหมฮะเอ่อเนี่ยตรงเนี้ยเราก็คือได้จากการเอ่อสองกิ่งนี้ก็ได้จากการที่เราทดทดกิ่งตรงนี้นะครับกิ่งเขายาวมาจากจากกิ่งจากกิ่งเมนนะฮะ ยาวมาเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแล้วก็คือทด พอทดปุ๊บอ่าผ่านไปแล้วหนึ่งเอ่อเกือบเกือบหนึ่งเดือนเราก็จะได้กิ่งแบบนี้ออกมาเสร็จแล้วเอ่อคู่ใบที่สามคู่ใบที่สามเขาก็จะมีดอก เอ่อของฝรั่งออกมาแบบนี้นะครับให้เราเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเราสามารถสร้างกิ่งสร้างดอกสร้างผล เอ่อให้ฝรั่งเอ่อเพิ่มมูลค่าของฝรั่งได้เลยนะครับไม่คืออย่าปล่อย อย่าปล่อยอย่าปล่อยเลี้ยงแต่ใบแต่ต้นอย่างเดียวนะครับคือเราต้องการผล ฝรั่งคือเป็นไม้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ เราเราตัดแต่งกิ่งแล้วเห็นไหมกิ่งนี้คือกิ่งที่ออกมาใหม่เลยนะฮะ กิ่งนี้ออกมาใหม่จากตรงนี้เลยจากที่เราโน้มกิ่งนะครับโน้มกิ่งมาปุ๊บเห็นไหมครับกิ่งนี้ยาวมา คู่ใบที่สาม เอ่อหนึ่ง สองสามคู่ใบที่สามเขาก็มีดอกมาแล้วเห็นไหมครับอันนี้ใหม่ๆเลยสดๆเลยนะครับ เห็นให้เราเห็นได้ชัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอ่อทำให้เขามีลูกเต็มต้นก็ได้แต่ส่วนนี้ก็คือ เอ่ออาหารและน้ำก็ต้องพอนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหลังจากการที่เรา เอ่อตัดแต่งกิ่งคือตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็คือเราก็ให้อาหารด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ห่อเสร็จแล้วเราก็คือจะบำรุงบำรุงต้นด้วยการ ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยเคมีให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยเม็ดนะฮะให้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ ให้ปุ๋ยเป็นเม็ด แล้วก็ให้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แต่แล้วก็ให้ปุ๋ยปุ๋ยหมักด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราหมักเองด้วยนะครับ เอ่อปุ๋ยหมักที่เราหมักเอง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นหมักด้วยมูลสัตว์ เอ่ออาจจะเป็นขี้ไก่แกบ อาจจะเป็น เอ่อขี้วัวก็ได้นะครับ ขี้วัวก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเนี่ยตรงส่วนมากจะ เราจะไม่ให้ทรงพุ่มเขาเขาใหญ่เขาโตเขากว้างไปเนื่องจากว่าคืออาหารก็จะลำเลียงไปไกลนะฮะ เอ่อถ้าแน่นอนเลยคือพอเป็นดอกมาปุ๊บเราทดเลยฮะทดปุ๊บเขาก็จะคือแบบลูกโตขึ้นมาเลย ไวมากนะฮะเพราะนั้นคือเนี่ยคือเราจะต้องห่อแล้วนะฮะ เช่นเดียวกับแบบนี้นะฮะแล้วก็เราก็ทดแล้วฮะ พอมีลูกมาปุ๊บอ่ามีดอกมาปุ๊บเราก็จะทดคือไม่ให้อาหาร นำมาหล่อเลี้ยงนำมาเลี้ยง กิ่งก้านใบ ยาวไปเราไม่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราจะนับจากจากตรงยอดไปนะครับ จำได้ไหมครับท่านผู้ชมที่ เมื่อสักครู่บอกว่าให้นับเท่าไหร่นะฮะ นับไปที่หนึ่งสองสามนะฮะสามคู่ใบก็ตัดได้เลยนะครับ โอเค นะครับอันนี้คือท่านผู้ชมท่านใดที่